อย่าเผลอโมโหร้ายใส่ใคร เพราะสุดท้ายคนที่ได้อายอาจจะเป็นคุณ ที่สนามบินนานาชาติแห่งหนึ่งมีนักธุรกิจหญิงแต่งตัวดีจำเป็นจะต้องมารอเวลาถึง 3 ชั่วโมงในการเปลี่ยนเครื่องเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง และเธอตัดสินใจเดินไปซื้อหนังสือหนึ่งเล่มและคุกกี้อีกหนึ่งห่อเพื่อที่เธอจะได้เตรียมคาบเวลาในการนั่งรอเครื่อง และเมื่อเจอที่นั่งว่างเธอก็นั่งลงหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหยิบคุกกี้ขึ้นมาวางข้างๆแล้วเธอก็นั่งอ่านหนังสือไปเรื่อยๆแต่ระหว่างนั้นเธอก็ได้สังเกตว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอแต่งตัวโทรมๆพร้อมกับเหยียดแข้งเหยียดขาแบบไม่เกรงใจใครและสิ่งที่ทำให้เธอตกใจก็คือขณะที่เธออ่านหนังสืออยู่ชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆก็จะหยิบคุกกี้ออกจากกล่องของเธอซึ่งอยู่ระหว่างเธอกับเขาขึ้นมาเคี้ยวกินด้วยนั่นมันคุกกี้ของฉันนะช่างไม่มีมารยาทเอาซะเลยเธอนึกในใจในขณะที่เขากำลังหยิบคุกกี้กินนั้นเธอก็จะจ้องหน้าเขาแบบทำหน้าเหลือเชื่อส่วนเขาก็จะมองหน้าเธอกับหยิบคุกกี้เข้าปากแล้วก็ยิ้มให้เธอเธอหยิบคุกกี้ขึ้นมากัดด้วยความโกรธพร้อมกับนึกในใจว่านี่ถ้าฉันไม่ใช่ผู้ดีมีการศึกษานะ แม่จะด่าให้ลั่นสนามบินเลยแล้วก็เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้จงใจที่จะกวนประสาทเธอเพราะทุกครั้งที่เธอหยิบคุกกี้หนึ่งชิ้นเขาก็จะหยิบคุกกี้หนึ่งชิ้นและในที่สุดทั้งกล่องก็เหลือคุกกี้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเธอจ้องเขาเพื่อดูว่าเขาจะทำอย่างไรสถานการณ์ที่ออกมาแทบไม่น่าเชื่อเขากล้าหยิบคุกกี้ชิ้นสุดท้ายหักครึ่งแล้วก็ให้เธอครึ่งนึงแล้วเขาก็เอาเข้าปากเธอรับคุกกี้ครึ่งชิ้นนั้นมาพร้อมกับโมโหถึงขีดสุดแล้วก็รวบรวมของเก็บหนังสือเข้ากระเป๋าพร้อมที่จะเปลี่ยนที่นั่งเพราะเธอไม่อยากเห็นหน้าผู้ชายคนนี้อีกแต่ในขณะที่เธอลุกขึ้นอย่างพรวดพราดก็มีกล่องคุกกี้หล่นจากตัวเธอซึ่งกล่องคุกกี้ที่หล่นข้างๆตัวเธอนั้นหน้าตาเหมือนกับกล่องคุกกี้ที่เธอเพิ่งกินเปี๊ยบถ้ากล่องคุกกี้นี้หน้าตาเหมือนกันและมีคุกกี้อยู่เต็มกล่องแปลว่ากล่องคุกกี้เมื่อกี้ที่อยู่ข้างๆชายโทรมๆคนนี้เจ้าของคุกกี้กล่องนี้ก็คือเมื่อเธอเข้าใจแล้วว่าระหว่างที่เธออ่านหนังสือใจลอยเกิดอะไรขึ้นเธอได้หยิบคุกกี้ของผู้ชายคนนั้นกินมาเรื่อยๆแถมเขายังไม่ว่าอะไรเธอพร้อมกับยิ้มให้เธอด้วยในช่วงจังหวะที่เธอเข้าใจทุกอย่างเธอหน้าชาแล้วก็อายมากๆเพราะจริงๆแล้วเธอนั่นแหละที่ไร้มารยาทและเป็นหัวขโมยที่ไร้การศึกษาตัวจริงเรื่องเล่าเรื่องนี้ผมได้ยินมาเป็น10 ปีแล้วนะครับมันทำให้ผมยับยั้งชั่งใจทุกครั้งก่อนที่จะอาละวาดเหวี่ยงเผลอระเบิดอารมณ์โมโหใส่ใครเรามีกี่ครั้งแล้วครับที่เราโมโหใครรุนแรงสุดท้ายเรามาพบที่หลังว่าจริงๆแล้วคนผิดก็คือเราแล้วเราก็รู้สึกเขินอายเกินกว่าที่จะไปขอโทษเขาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีใครทำไม่ดีกับคุณก่อนที่คุณจะเผลออาละวาดใส่ใครแบบเต็ม steam เลยนะครับผมอยากให้แวบคิดว่าหลายอย่างอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดขอให้อารมณ์เย็นลงมีสตินำใช้ใจอภัยนำพาแล้วค่อยๆหาที่ไปที่มาของปัญหาแล้วค่อยๆแก้ร่วมกันครับเพราะไม่งั้นอาจจะสายเกินไปแล้วก็กลายเป็นเรื่องน่าอายแบบผู้หญิงคนในเรื่องนะครับถ้าฟังจบแล้วชอบกดใจถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามเพราะเดี๋ยวเรื่องดีๆแบบนี้จะมีมาอีกเพียบครับ